สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะดีครับ เมื่อวานนี้เราได้ทำการรดน้ำให้กับทุเรียนนะครับ โดย ใส่น้ำหมักทางดินไปด้วย เช้าๆวันนี้ครับได้รับแสงแดดแล้วเรามาเดินชมดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็จะเห็นว่าสภาพใบนะครับ สภาพใบ และก็สภาพดินนั้นชุ่มพอเหมาะใบก็เริ่มที่จะเปล่งปลั่งเพราะว่าดูดน้ำขึ้นมา เราให้น้ำเมื่อวานตอนหัวค่ำครับ บางต้นเราก็ให้ตอนหัวค่ำบางต้นช่วงนี้เราก็ให้ในตอนเช้านะครับ เราจะเห็นว่าใบนั้นเริ่มเต่งตึงขึ้นมาแล้ว การที่สุขภาพต้นทุเรียนที่มีลักษณะตอบสนองต่อน้ำและแสงแดดแบบนี้ แสดงว่าต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ มีสภาพของรากนั้นเป็นปกตินะครับ หลังจากที่ผ่านช่วงฝนชุกๆมานั้น เราโชคดีครับในการที่เราปลูกลักษณะแนวยกโคกนะครับ การปลูกแนวยกโคกนี่มันก็จะทำให้ดินไม่แฉะนะครับ เนี่ยเราเอาดินลูกรังมาเสริมไว้วันละเล็กวันละน้อยนะครับ เนี่ยเราต้นใหญ่นี้เราก็เสริมดินลูกรังไปได้2วันที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าหลังจากที่เราเสริมดินลูกรังแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นเห็นนะครับ ในวันนี้ก็คือนี่ครับ นี่ครับมูลของไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนจะที่อยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะเขาก็จะพรวนดินให้เราต่อไป เนี่ยมีแต่ไส้เดือนทั้งนั้นนะครับ เป็นขี้ของไส้เดือนเนี่ย นี่คือผลดีของไส้เดือนและระบบนิเวศนะครับ ต้นนี้อายุก็5 ปีกว่าๆนะครับ สภาพปีนี้นะครับเราจะให้น้ำ เป็นวงกว้างเข้าไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราประสงค์ที่จะให้สภาพ ความชื้นสัมผัสในสวนของเรานี้ไม่แห้งจนเกินไป เพื่อที่จะรองรับฤดูหนาวและฤดูร้อนที่จะมาถึงนี่ครับ อย่างกรณีต้นนี้เมื่อวานนี้เราไม่ได้ให้น้ำ เราก็มาให้ตอนเช้า โดยเราใช้สปริงเกอร์นะครับนี่ครับ ต้นนี้กำลังใบเพสลาดใกล้จะแก่แล้วครับ ใบเพสลาด เนี่ยเป็นใบที่2ของปีนี้แล้วครับลุ้นที่จะเอาดอก เราก็พ่นน้ำหมักทางดินนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยหมักเราก็ใส่จุลินทรีย์เราก็ใส่เนี่ยครับถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ให้น้ำตอนเย็นเราก็มาสเปรย์น้ำหรือสปริงเกอร์ตอนเช้าๆเอานะครับ เพื่อที่จะให้ความชื้นในดินนั้น เป็นปกติ ส่วนต้นนี้นะครับเมื่อวานเราสปริงเกอร์ไปแล้ว ข้อดีของการสปริงเกอร์ตอนเย็นก็คือพอเช้ามานี่ความชื้นของเขาพอเหมาะแล้วได้แดดเขาก็ทำงานเลย นะครับ มีข้อแตกต่างนะครับ การให้น้ำในช่วงที่หมดฤดูฝนเป็นต้นไปนี้ เราสามารถให้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ที่สวนของเราเราก็เอาความสะดวกเป็นเกณฑ์นะครับ เช้าเราสะดวกเราก็ ให้ตอนเช้าตอนเย็นเราสะดวกเราก็ให้ตอนเย็นครับ นี่ใบกำลังจะตอบสนองครับ นี่ดูสภาพดินครับ ลักษณะของดินที่พอเหมาะคือดินที่มีความชุ่มพอเหมาะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะที่รากทุเรียนเขาชอบ อย่าใส่น้ำมากจนกระทั่งแฉะนะครับ แต่ฤดู หนาวเป็นต้นไปนี้การให้น้ำจนแฉะนั้นเราก็ต้องไปเว้นวันวันต่อไปคือเรามาให้อีกนะครับ เราก็ อาศัยว่าให้ดินชุ่มพอเหมาะแล้วเราก็ให้อีก แต่ถ้าเราให้น้ำแต่น้อยๆนะครับ สามารถให้ได้ทุกวันได้เลยนะครับ ถ้าเราสเปรย์น้ำหรือสปริงเกอร์น้ำในลักษณะที่ พอเหมาะชุ่มๆเนี่ยวันวันต่อวันได้เลยครับ ยังไงยังไงก็ให้ดูสภาพดินเป็นเกณฑ์นะครับ อย่างต้นนี้เช่นกันครับ ต้นนี้ก็อายุ 6 ปี นะครับ เมื่อเช้านี่เราก็ปล่อยน้ำสปริงเกอร์เป็นวงกว้างเลยครับนี่ สปริงเกอร์ของเราเราไม่ได้ ต่อไว้แบบถาวรครับ เราก็ใช้แบบเคลื่อนที่ได้ คือเอาสปริงเกอร์มามัดใส่ไม้ แล้วก็เสียบไปในแกลลอนน้ำแล้วก็ยกไปยกมาได้ ยกไปใส่ต้นนั้น ยกมาใส่ต้นนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเราสปริงเกอร์แบบกว้างไว้เลยครับ ปีนี้เราจะให้น้ำแบบวงกว้างเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้ ความชื้นเป็นวงกว้างๆไว้นะครับ โอเคนะครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวจะรายงาน ให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดอกกันในฤดูหนาวนี้ครับว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ